สูงวัยใจเกินร้อย
สูงวัยใจเกินร้อย
หลายคนเมื่ออายุเริ่มเยอะ เคยบอกว่า อายุ หกสิบ แล้ว ลดน้ำหนักยังไงก็เหมือนเดิม อายุเพิ่มขึ้น แต่เมตาบอลิซึมช้าลง แต่ความจริงคือ คนวัยเก่าส่วนใหญ่ใช้วิธีผิดๆที่อันตรายกว่าที่คิด วันนี้เราจะเปิดเผยความจริงที่ไม่มีใครเล่าให้ฟัง เกี่ยวกับ หก เทคนิคลดน้ำหนักที่คุณต้องหยุดใช้ทันที ถ้าไม่อยากเสียสุขภาพ คุณรู้ไหมว่า สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ของคนไทย อายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปี มีน้ำหนักเกิน และที่น่าตกใจคือ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ของพวกเขาใช้วิธีลดน้ำหนักผิดๆที่ทำให้เสียกล้ามเนื้อแทนที่จะเสียไขมัน การศึกษาใหม่ล่าสุดเผยว่า คนที่ใช้เทคนิคลดน้ำหนักรุนแรงหลังอายุ หกสิบ มีความเสี่ยงกระดูกหักสูงขึ้น เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์และเสื่อมสมรรถภาพร่างกายเร็วกว่าปกติถึง สาม เท่า แล้วการศึกษาจาก American Heart Association ปี สองพันยี่สิบสี่ ก็พบว่าการใช้เทคนิคลดน้ำหนักยอดนิยมหนึ่งอย่าง เพิ่มความเสี่ยงโรคหัวใจถึง เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นี่คือข้อมูลที่ช็อกจากหลายงานวิจัยที่เราค้นคว้ามา ข้อมูลทุกอย่างในคลิปนี้มาจากงานวิจัยจริงที่ตรวจสอบแล้ว รวมถึงรายงานจากกระทรวงสาธารณสุขไทย เกี่ยวกับอัตราคนอ้วนในผู้สูงอายุ การศึกษาจาก PubMed และ ยู ซี แอล เอ Health รายงานจาก เอ็น ไอ เอช และองค์การอนามัยโลก และที่สำคัญคำเตือนจากองค์การอาหารและยาไทย เกี่ยวกับยาลดความอ้วนที่มีสารอันตราย เราใช้เวลาหลายสัปดาห์ค้นคว้าข้อมูลเหล่านี้เพื่อนำมาเล่าให้เข้าใจง่าย ทุกข้อมูลอ้างอิงมีลิงก์ไว้ในคำอธิบายด้านล่าง แม้แต่สถาบันวิจัยในไทยก็ยืนยันข้อมูลเดียวกัน วันนี้เราจะเปิดเผย หก เทคนิคลดน้ำหนักที่อันตรายที่สุดสำหรับคนเกิน หกสิบ เรียงลำดับจากอันตรายน้อยไปมาก จนถึงอันดับหนึ่งที่ร้ายแรงที่สุดที่ทำให้ร่างกายแก่เร็วขึ้น และอาจเสียชีวิตได้ และที่สำคัญบอกกันหน่อยว่า คุณผู้ชมดูจากไหน เมืองไหน จังหวัดไหน เพื่อเราจะได้เตรียมเนื้อหาเฉพาะพื้นที่ และถ้าใครอายุเกิน หกสิบ แล้วกำลังลดน้ำหนักอยู่ ให้ดูคลิปนี้จบก่อนทำอะไรนะครับ เริ่มจากอันดับ หก Fat Detoxes and Cleanses ที่คนไทยเราชอบทำกัน คือการล้างพิษ หรือ Detox ด้วยน้ำผลไม้หรือสมุนไพรต่างๆ ดูเหมือนไม่เป็นไร แต่สำหรับคนเกิน หกสิบ แล้ว การขาดสารอาหารแม้แค่ สามถึงห้า วัน ก็อันตรายมากกว่าที่คุณคิด ในสังคมไทยเรามักจะเชื่อเรื่องล้างพิษ ว่าจะช่วยล้างสิ่งไม่ดีออกจากร่างกาย แต่ความจริงคือร่างกายเราล้างพิษเองได้อยู่แล้ว ผ่านตับ ไต และลำไส้ ยู ซี แอล เอ Health ออกคำเตือนชัดเจนว่า การล้างพิษไม่เหมาะกับผู้สูงอายุเลย เพราะทำให้เกิดการขาดน้ำ เสียสมดุลเกลือแร่ และท้องเสียอย่างรุนแรง การศึกษาพบว่าผู้สูงอายุที่ทำ cleanse มักประสบปัญหาเวียนศีรษะ เนื่องจากน้ำตาลในเลือดต่ำ ซึ่งเสี่ยงต่อการล้มและกระดูกหัก นักวิจัยจากกระทรวงสาธารณสุขไทย ก็พบว่าผู้สูงอายุไทยที่ทำการล้างลำไส้ด้วยยาถ่าย มีปัญหาขาดน้ำรุนแรงถึง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ภูมิปัญญาไทยแท้จริงบอกไว้ว่า กินครบ ห้า หมู่ ไม่ใช่อดอาหาร นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในร่างกายคุณ เวลาคุณล้างพิษ ร่างกายจะขาดโปรตีนทำให้กล้ามเนื้อถูกย่อยไปเป็นพลังงาน ขณะที่ตับและตับต้องทำงานหนักเกินไป เปรียบเหมือนบ้านไทยโบราณ ถ้าเราเอาเสาบ้านออกเพื่อให้บ้านสะอาด บ้านก็จะพัง การล้างพิษก็เหมือนกัน เอาสารอาหารที่เป็นเสาหลักออกจากร่างกาย แทนที่จะล้างพิษ ลองทำแบบไทยๆ ง่ายๆ คือเพิ่มใยอาหารจากผักไทย อย่างกะหล่ำปลี มะระ แตงกวา ดื่มน้ำเปล่าให้เพียงพอ และกินอาหารครบ ห้า หมู่ วิธีนี้ปลอดภัยกว่าและได้ผลจริง ต่อไป อันดับ ห้า คือการอดอาหารสุดโต่ง หรือ intermittent fasting ที่กำลังเป็นที่นิยม แต่สำหรับคนเกิน หกสิบ การอดอาหารเป็นเวลานาน เสี่ยงต่อการเกิดภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำอันตราย คนไทยเรานิยมทำ ไอ เอฟ แบบ สิบหก ต่อ แปด คิดว่าเป็นวิธีที่ดี แต่การศึกษาใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบสี่ จาก American Heart Association พบว่า การใช้ สิบหก ต่อ แปด มีความเสี่ยงโรคหัวใจเพิ่มขึ้น เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับการกินตามปกติ ที่น่าตกใจคือ การสำรวจผู้ป่วยเบาหวานสูงอายุพบว่า เจ็ดสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ที่มีอาการน้ำตาลต่ำรุนแรง เกิดจากการอดอาหารหรือกินช้าเกินไป อาการน้ำตาลต่ำในผู้สูงอายุอันตรายมาก เพราะทำให้เกิดการล้ม สับสน หรือแม้แต่เสียชีวิต ปัญหาคือผู้สูงอายุหลายคน ทานยาไม่ว่าจะเป็นยาเบาหวาน ยาความดัน ที่ต้องการอาหารสม่ำเสมอ การอดอาหารทำให้ยาเหล่านี้ทำงานผิดปกติ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในร่างกายคุณ เมื่อคุณอดอาหารนาน ร่างกายจะใช้กลูโคสที่เก็บไว้ในตับหมด จากนั้นเริ่มย่อยกล้ามเนื้อเพื่อสร้างน้ำตาลใหม่ ทำให้กล้ามเนื้อลดลง และเมื่อกินอาหารใหม่ ร่างกายจะเก็บไขมันมากขึ้น แทนที่จะอดอาหาร ลองทำแบบคนไทยโบราณ คือ กินบ่อยมื้อเล็ก เช้า สาย บ่าย เย็น ค่ำ แต่ละมื้อกินน้อย เน้นโปรตีน ใยอาหาร และคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน วิธีนี้ปลอดภัยกว่า และช่วยเผาผลาญไขมันได้ดีกว่า อันดับ สี่ คือการใช้ยาลดความอ้วนที่มีสารอันตรายซ่อนอยู่โดยที่คุณไม่รู้ตัว หรือใช้สมุนไพรที่ซื้อเองได้ โดยไม่ได้ปรึกษาหมอ ซึ่งอันตรายมากสำหรับคนเกิน หกสิบ เพราะหัวใจและหลอดเลือดไม่แข็งแรงเหมือนเดิม องค์การอาหารและยาไทย อย.ออกคำเตือนชัดเจนว่า ยาลดความอ้วนที่ไม่มีใบอนุญาตจำหน่าย มักจะมีสารอันตรายที่ผิดกฎหมายปนเปื้อน โดยเฉพาะสารซิบูทรามีนที่ถูกห้ามใช้ทั่วโลกแล้ว ซิบูทรามีนถูกถอนออกจากตลาด เพราะทำให้เกิดผลข้างเคียงร้ายแรง ได้แก่ นอนไม่หลับ เวียนศีรษะ วิตกกังวล ตามัว และที่ร้ายแรงที่สุดคือ ปัญหาหัวใจที่อาจเสียชีวิตได้ อย.พบว่าผู้จำหน่ายเถื่อนมักเติมสารนี้ลงในยาสมุนไพรที่อ้างว่าปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ และขายออนไลน์ หรือในร้านขายยาทั่วไป คนไทยหลายคนไม่รู้ตัวว่าสิ่งที่กินเป็นยาที่ผิดกฎหมายและอันตรายถึงชีวิต นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในร่างกายคุณ เมื่อคุณกินยาลดความอ้วนที่มีสารกระตุ้น หัวใจจะเต้นเร็วขึ้น ความดันโลหิตสูงขึ้น และหลอดเลือดหดตัวสำหรับคนเกิน หกสิบ ที่หลอดเลือดแข็งอยู่แล้ว นี่คือสูตรสำหรับอาการหัวใจวาย หรือโรคหลอดเลือดสมองฉีกขาด แทนที่จะพึ่งยา ลองปรึกษาหมอเพื่อประเมินสุขภาพก่อน ถ้าจำเป็นต้องใช้ยา หมอจะสั่งยาที่ปลอดภัย และเหมาะกับอายุ แต่ส่วนใหญ่แล้วการเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ให้ดีขึ้น มักให้ผลดีกว่า และปลอดภัยกว่า จบกันไปแล้ว สาม ข้อนะครับ แต่ก่อนจะดูต่อ ถ้าคุณชอบข้อมูลนี้กดไลค์ให้หน่อยนะครับ และอย่าลืมกดติดตามกับกระดิ่งด้วย จะได้ไม่พลาดข้อมูลสุขภาพดีๆ แบบนี้นะ ต่อไปเราจะเริ่มเข้าสู่วิธีการลดน้ำหนักที่อันตรายมากยิ่งขึ้นแล้วนะครับ มาต่อที่อันดับ สาม คือการออกกำลังกายหนักจัดแบบไม่มีการเตรียมตัว คนไทยหลายคนที่อายุเกิน หกสิบ ไปฟิตเนส แล้วทำแบบเดียวกับคนหนุ่มสาว คิดว่าไม่เจ็บไม่เจริญ แต่สำหรับคนวัยนี้ เจ็บอาจหมายถึงบาดเจ็บ ถาวร หรือแม้แต่เสียชีวิต Temple Health เตือนว่าผู้สูงอายุมีข้อต่อที่สึกหรอมากขึ้น เอ็น และกระดูกที่เปราะกว่าเดิม ทำให้อัตราการบาดเจ็บในคนเกิน ห้าสิบ สูงกว่าคนหนุ่มสาวมาก การออกกำลังกายหนักจัดอย่างกระทันหัน อาจทำให้เอ็นฉีก กระดูกแตกหรือข้อต่อเสียหาย ที่น่ากลัวกว่าคือ สถาบัน เอ็น ไอ เอช เตือนว่าคนที่ไม่ได้ออกกำลังกายมากก่อน ถ้าออกกำลังกายหนักจัดทันที จะมีความเสี่ยงโรคหัวใจวายสูงกว่าคนที่ฟิตอยู่แล้ว โดยเฉพาะคนวัยกลางคน และผู้สูงอายุที่มีปัญหาหัวใจแฝง มีกรณีจริงที่ผู้สูงอายุไปออกกำลังกายหนักในคลาสฟิตเนส แล้วล้มด้วยอาการหัวใจวายกลางคลาส เพราะไม่รู้ตัวว่าตัวเองมีปัญหาหลอดเลือดหัวใจอยู่ก่อนแล้ว นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในร่างกายคุณ เมื่อคุณออกกำลังกายหนักเกินไป หัวใจต้องสูบเลือดแรงขึ้นอย่างทันที ความดันโลหิตพุ่งสูง ถ้าหลอดเลือดแข็งหรือตีบอยู่ก่อนแล้ว อาจแตกหรือตีบมากขึ้น นอกจากนี้กล้ามเนื้อและข้อต่อที่ไม่ได้ใช้งานมานาน ถูกบังคับให้ทำงานหนักทันที ก็เสี่ยงต่อการฉีกขาด แทนที่จะออกกำลังกายหนักจัด ลองเริ่มจากกิจกรรมแบบไทยๆ ง่ายๆ เช่น เดินเร็วในสวนสาธารณะ ว่ายน้ำ ไถ่เก๊ก หรือโยคะ เริ่มช้าๆ แล้วค่อยเพิ่มความหนักทีละนิด และที่สำคัญควรตรวจสุขภาพก่อนเริ่มโปรแกรมออกกำลังกายใหม่
อันดับ สอง คือการลดแคลอรี่สุดโต่งต่ำกว่า หนึ่งพัน แคลอรี่ต่อวัน เพื่อให้ได้ผลเร็ว ซึ่งวิธีแบบนี้จะทำลายกล้ามเนื้อ หลายคนคิดว่าถ้าลดแคลอรี่ให้น้อยที่สุด จะลดน้ำหนักได้เร็วที่สุด แต่สำหรับคนเกิน หกสิบ วิธีนี้เป็นการทำลายร่างกายอย่างรุนแรง การศึกษาใน PubMed พบว่าการลดแคลอรี่รุนแรงในผู้สูงอายุทำให้เกิดภาวะซาโคพีเนีย หรือกล้ามเนื้อเสื่อมร่วงโรยเร็วขึ้น ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ เพราะคนเกิน หกสิบ มีกล้ามเนื้อน้อยกว่าคนหนุ่มสาวอยู่แล้ว การศึกษาเผยว่าการลดแคลอรี่รุนแรงโดยไม่ออกกำลังกายทำให้ผู้สูงอายุเสียกล้ามเนื้อและมวลกระดูกมากกว่าเสียไขมัน ผลที่ตามมาคือ ความแข็งแรงลดลง เสี่ยงต่อการล้ม และไม่สามารถใช้ชีวิตอิสระได้ การลดน้ำหนักเร็วจากการอดอาหารยังเสี่ยงต่อการเกิดนิ่วในถุงน้ำดี และภูมิคุ้มกันอ่อนแอลงสำหรับผู้สูงอายุที่มีกล้ามเนื้อน้อยอยู่แล้ว ผลที่ตามมาคือ ความอ่อนแอและเปราะบางอย่างอันตราย นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในร่างกายคุณ เมื่อคุณลดแคลอรี่รุนแรง ร่างกายจะเข้าสู่โหมดอดอยาก เมตาบอลิซึมช้าลง และเริ่มใช้กล้ามเนื้อเป็นพลังงานก่อนที่จะใช้ไขมัน เพราะกล้ามเนื้อใช้พลังงานมากในการดูแลรักษา ร่างกายจึงกำจัดมันทิ้งก่อน ผลลัพธ์คือ คุณอาจลดน้ำหนักได้ แต่ที่ลดไปส่วนใหญ่เป็นกล้ามเนื้อและน้ำ ไม่ใช่ไขมัน เมื่อกลับมากินปกติ น้ำหนักกลับมาเป็นไขมันทำให้ร่างกายมีไขมันมากกว่าเดิม แต่กล้ามเนื้อน้อยกว่าเดิม แทนที่จะลดแคลอรี่รุนแรง ลองลดแบบสมดุล ลดแค่ สามร้อยถึงห้าร้อย แคลอรี่ต่อวัน พร้อมเพิ่มโปรตีนสูง และออกกำลังกายเบาๆ วิธีนี้ช้ากว่า แต่ลดไขมันจริง และรักษากล้ามเนื้อไว้ได้
และในที่สุดเราก็มาถึงอันดับหนึ่ง เทคนิคที่อันตรายที่สุดสำหรับคนเกิน หกสิบ คือการลดน้ำหนักแบบโยโย่หรือ weight cycling คือการลดน้ำหนัก เพิ่มน้ำหนัก ลดน้ำหนัก เพิ่มน้ำหนัก วนเป็นวัฏจักร คนไทยหลายคนทำแบบนี้ ช่วงหนึ่งลดน้ำหนักจัดจ้าน เมื่อเบื่อก็กลับมากินปกติ น้ำหนักกลับมา แล้วก็ลดใหม่อีกครั้ง คิดว่าแค่ลดได้ก็พอ แต่การศึกษาใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า เผยว่าการลดน้ำหนักแบบโยโย่ทำให้ผู้สูงอายุแก่เร็วขึ้นในระดับเซลล์ การศึกษาพบว่าผู้สูงอายุที่ลดน้ำหนักแบบโยโย่จะมีกล้ามเนื้อลดลง และไขมันเพิ่มขึ้นในแต่ละรอบทำให้ร่างกายเสื่อมสมรรถภาพเร็วขึ้น และเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคซาโคพีเนีย ผลวิจัยเผยว่าการขึ้นลงของน้ำหนักที่ไม่ควบคุมในผู้สูงอายุที่อ่อนแอ จะเร่งการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อให้เร็วขึ้น นอกจากนี้การเปลี่ยนแปลงน้ำหนักบ่อยๆ ยังส่งผลต่อความดันโลหิต การควบคุมน้ำตาล และสุขภาพหัวใจ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในร่างกายคุณ เมื่อคุณลดน้ำหนักแบบโยโย่ ในแต่ละรอบการลดน้ำหนัก ร่างกายจะเสียทั้งไขมันและกล้ามเนื้อ แต่เมื่อน้ำหนักกลับมา ส่วนใหญ่ที่กลับมาเป็นไขมัน ไม่ใช่กล้ามเนื้อ ผลลัพธ์คือ หลังจากผ่าน สามถึงสี่ รอบ ร่างกายคุณจะมีไขมันมากขึ้น กล้ามเนื้อน้อยลง เมตาบอลิซึมช้าลง และเสื่อมสมรรถภาพมากขึ้น ถึงแม้น้ำหนักจะเท่าเดิม การศึกษาเผยว่าการลดน้ำหนักแบบโยโย่ทำให้ระบบการเผาผลาญพัง ร่างกายเก็บไขมันง่ายขึ้น และเผาผลาญไขมันยากขึ้น ยิ่งทำบ่อย ยิ่งลดน้ำหนักยากขึ้น แทนที่จะลดน้ำหนักแบบโยโย่ ลองมุ่งเน้นการเปลี่ยนแปลงไลฟ์สไตล์ถาวร เปลี่ยนอย่างค่อยเป็นค่อยไป เน้นที่แกร่งดีกว่าผอม สร้างกล้ามเนื้อ รักษากระดูกให้แข็งแรง และมีสุขภาพที่ดีในระยะยาว ถึงแม้ตัวเลขบนตาชั่งจะไม่ลดลงอย่างรวดเร็ว แต่คุณจะมีสุขภาพที่ดีกว่า และอายุยืนกว่า สรุปแล้ว หก เทคนิคลดน้ำหนักที่อันตรายสำหรับคนเกิน หกสิบ ที่เราเล่าให้ฟังคือ การล้างพิษ การอดอาหารสุดโต่ง การใช้ยาลดความอ้วนเถื่อน การออกกำลังกายหนักจัด การลดแคลอรี่รุนแรง และการลดน้ำหนักแบบโยโย่ หลีกเลี่ยง หก วิธีอันตรายเหล่านี้ แล้วมุ่งไปที่สิ่งที่ได้ผลจริง ไม่ยุ่งยาก ไม่หลอกลวง แค่โภชนาการจริง และการออกกำลังกายที่เหมาะสม ที่ได้รับการพิสูจน์จากงานวิจัยแล้ว อย่างที่คนเก่าเคยบอกว่า สุขภาพดี ดีกว่าหน้าตาดี และช้าช้าได้พร้อม เร็วๆ ได้พลาด ภูมิปัญญาเหล่านี้ใช้ได้กับการลดน้ำหนักในวัย หกสิบ plus
ร่างกายคุณพยายามรักษาตัวเองอยู่เสมอ และคุณสามารถช่วยได้ โดยการแค่เริ่มหยุดทำสิ่งที่เป็นอันตรายเหล่านี้ก็เป็นก้าวแรกที่ดีแล้ว เราคนไทยเป็นคนที่แกร่ง ผ่านอุปสรรคมาได้มากมาย การลดน้ำหนักในวัยนี้ก็เหมือนกัน ต้องใช้ความอดทน ความสม่ำเสมอ และภูมิปัญญาไม่ใช่ความเร็ว จำไว้ว่า แกร่งดีกว่าผอม ถ้าคุณมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรง กระดูกที่แข็งแรง และใจที่แข็งแรง คุณจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่า การมีรูปร่างที่ดูดี แต่ร่างกายอ่อนแอ เริ่มจากการเลือกทำสิ่งที่ปลอดภัย แทนสิ่งที่เสี่ยงภัย วันนี้ก็ได้แล้ว แชร์ประสบการณ์ในคอมเมนต์ให้หน่อยว่า คุณเคยลองวิธีไหนจากที่เราเล่าบ้าง ผลเป็นอย่างไร หรือมีข้อสงสัยอะไร เราอ่านและตอบทุกคอมเมนต์ อย่าลืมกดติดตามช่องนี้เพื่อดูแลสุขภาพด้วยกัน เรามีข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับสุขภาพผู้สูงอายุมาแชร์อีกเยอะ และที่สำคัญแชร์คลิปนี้ให้คนที่คุณรักดูด้วย โดยเฉพาะพ่อแม่ ปู่ย่าตายาย หรือเพื่อนๆที่อายุเกิน หกสิบ ข้อมูลดีๆ แบบนี้จะช่วยปกป้องคนที่เรารักได้
มาเป็นครอบครัวคนดูแลสุขภาพกัน ส่งต่อความรู้ที่ถูกต้อง ปกป้องคนที่เรารักจากข้อมูลที่ผิดผิด สัปดาห์หน้าเราจะมาแชร์เรื่องอาหารไทยที่คนเกิน หกสิบ ควรเพิ่มเพื่อสุขภาพที่ดีขึ้น และเคล็ดลับการออกกำลังกายแบบไทยๆ ที่ปลอดภัยสำหรับผู้สูงอายุ ขอบคุณที่อดทนดูจนจบ และขอบคุณที่ให้ความสำคัญกับสุขภาพตัวเอง รักษาสุขภาพกันให้ดีนะครับ ดูแลตัวเองให้แข็งแรงเพื่อความสุขในวัยเก่าที่มีคุณภาพ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ